สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับ ATube ช่องดูดวง แล้วย้อนดูตัว ฤดูแห่งเงินทอง สองราศีนี้ รับเละสงกรานต์ คลิปนี้นะคะมาเปิดสองราศีที่ช่วงนี้มีเกณฑ์ รับเละต้อนรับเทศกาลสงกรานต์หรือปีใหม่ไทยกันไปเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ATube ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านที่ร่วมส่ง Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณที่กดเข้ามาให้นะคะ เป็นพระคุณอย่างสูงค่ะสำหรับสองราศีที่ช่วงนี้ดวงดี ถ้าทำการค้าการขายก็ยอดขายถล่มทลายเลยนะคะ เรียกได้ว่าดวงขึ้นกันแล้วล่ะค่ะ มีเกณฑ์รับเละถล่มทลาย สองราศีราศีแรกก็คือ ท่านที่เกิดในราศีธนู หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก ธันวาคม ถึงวันที่ สิบห้า มกราคมค่ะ และราศีที่สองก็คือ ท่านที่เกิดในราศีมีน หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสี่ มีนาคม ถึงวันที่ สิบสอง เมษายนนะคะ ทั้งสองราศีนี้ราศีธนูและราศีมีน มีเทพประจำตัว หรือดาวประจำตัวคือ ดาวพฤหัสบดี เป็นดาวให้โชค ประกอบกับตั้งแต่วันที่ แปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมาและจะยาวมาจนถึงวันที่ สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เลยสงกรานต์ไปนิดเดียว ดาวพฤหัสบดีจะยกเข้าราศีเมษในวันที่ สิบแปด ถึงวันที่ สิบเก้า เมษายน และได้ตำแหน่งเป็นราชาโชค โปรเจกต์โครงการการเสี่ยงโชคที่ยากจะกลับกลายเป็นง่าย ที่เจอเรื่องร้ายๆก็จะกลับกลายเป็นเรื่องที่ดีนะคะเพราะฉะนั้นคนเกิดในราศีธนูและราศีมีน ต้องรู้ตัวว่าดวงดี ให้ลุกขึ้นมาทำนู่นทำนี่ทำนั่น เปลี่ยนแปลงตัวเองไปตัดผมทรงใหม่ รู้จักที่จะทำตัวเองให้มีสีสัน เพราะว่าโลกใบนี้มันเป็นมายา ถ้าเราทำตัวให้เหงาหงอย ซึมเศร้า โทรม ทรุด เสร็จจะไม่มีอะไรเลย ยอดขายถล่มทลายมันต้องฮือฮาขอแนะนำให้หาโอกาสไปไหว้พระพุทธมหาเศรษฐีนวโกฏ วัดแค จังหวัดสุพรรณบุรี ภาคเหนือ วัดบ้านเด่นจังหวัดเชียงใหม่ ภาคอีสานวัดศาลาลอย จังหวัดนครราชสีมาเป็นต้น และหากเป็นไปได้ ให้ทำบุญให้ดวงวิญญาณ ที่ไหนมีก็ไปทำซะ บางทีเขาไปเกิดแล้วเป็นเทวดา เขาจะให้พรแก่ท่านเกื้อกูลในกิจที่ได้ทำ ที่ไม่งอมืองอเท้า จากวันที่ สิบเก้า เมษายน สองพั พันห้าร้อยหกสิบหก ไปจนถึงเดือนเมษายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สองราศีนี้จะร่ำรวย มั่นคง โชคดีและสำเร็จ ด้วยเหตุผลทั้งหมดทั้งมวลที่ว่ามานี้ จึงนำมาเป็นบทสรุปในทางโหราศาสตร์ที่ว่า ราศีที่ในช่วงนี้ ดวงดียอดขายถล่มทลายได้แก่ ท่านที่เกิดในราศีธนูและราศีมีนนะคะ เอาละค่ะ และนี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลของเปิดสองราศีที่เป็นฤดูแห่งเงินทองเก็บเกี่ยวเอาไว้ให้ได้เลยนะคะ สำหรับคลิปหน้าค่ะ จะเป็นคลิปเรื่องราวดีๆอะไรนั้น มาคอยติดตามรับชมกันได้เลยนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ